ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้อ้าวไม่เห็นยายอุ่นเลย ยายอุ่นไม่สบายบ่ โอ้ ต้องไปหาหมอจุบจือเลย ย่านเผื่อย่านเราเป็นรอยจับจือนะ เฮาไปหาแต่หมอคลินิกนะมันไม่ได้ตรวจคักเด้อเฮาต้องไปหาหมอโรงพยาบาล เพราะว่าถ้าเฮาไปหาหมอโรงพยาบาลนะเขาละตรวจคัก ป้าผมอุบโอ้ยหน่วยงามแท้เนาะ <laughs> หน่วยใหญ่งามแต่อันเนี้ย ฟักทอง เต็มเตียงเลย โอ้ ยายอุ่นไม่สบายแหงแล้ว ได้สิหมุนไปหมุนมาจ้ะ มาตูน เกือบไม่ทันนี่ครับ เนี่ยน้ำหลาน
ค่อยก็ยังเก็บอันนี้เลย ยกของหนักไม่ได้เลย อูมเอียก็ไม่ได้เลย
เออมันอุ่น วันนี้มีมาน้ำหนังที่คืนทัน
แทง 500 ยายอุ่นกัน แทง500ละได้ แล้วไปหาหมอโรงพยาบาล ทำแค่กระขุมผมเนาะเฮ้ยเนาะแค่กระขุมแห้งผม ตีลาวแล้ว
ย่านี่ก็มันเป็นใบเท่าพร้อมนะ อายุเฮาก็มันเท่าลงแล้วเตะ นุ่มๆก็ยังคัดคู่มือนี่นะ
เอาแล้วพอมันแข็ง
ละเท่าละแห้งร่างกายแห้งอันนั้น
โคงแห้งแล้ว ง้างก็คือมันต่อยเดียวต้นหนองกัน
เช้าๆนะใส่บากับยายอุ่นนะคะ ก็FC ก็เม้นถามมาเยอะนะคะ ทำไมหมูเจ้าใส่แต่ข้าวไม่ใส่กับวาซ่านนะคะ ก็ อันนี้นะคะ วันที่เรามีกับเราก็ใส่กับไปด้วย วันไหนที่เราทำไม่ทันเราก็ไม่ได้ใส่นะคะ แต่ เราเอา หางมาแล้ว แต่เรานะคะ อย่างน้อยๆเราใส่บาตรก็ขอให้ไม่มีอะไรใส่ก็ขอให้มีข้าวใส่นะคะแล้วก็จะมีชุดที่เขาลงวัดนะคะทุกวันเนาะ ก็ กับข้าวคือมีที่วัดอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเรามีใส่ก็เราก็ใส่เสริมนะคะอ้าวมาแล้วคนนี้อ้าว
มีใครเอามาเล่นเราก็บอกพี่ฟอยอยากไปหาบี
ฮะ ป้าอยากไปหาเบ๊ะไปดูยายอุ่นนี่น่ะ
หน้าไม่ล้างเลยมาหาเบ๊ะเลยเหรอ
ไปถามยายอุ่นนะยายอุ่นเป็นไร เพิ่นมีสบายแล้วขี้งอนแล้วไม่ได้ฉีดแล้ววัคซีนมื้อนี้
ใครแล้วบติดเดียวแล้ว
ใคร ติดเดี๋ยวบ่แล้ว
ไข่
มีก้อนนี้ก็มันไข้อยู่แต่ว่ากินยาแล้วมันไข้แน่ ไข้แน่แล้วพัดไข้ยี่น่ะไปถามดูยายอุ่นดินี่เบ๊ะถือเกือบยายอุ่นมือได้เมื่อวานนี่นะ
นั่นละเราก็คือกัด ก็หลงน้องสุดใจแม่พี่
ค่อยถือไปหั่นแล้วจะถือมือเลย
ใจแม่พี่
แอบห้ามไม่รู้ยังคู่มานะ นบพระในเด้อ ไปถามดูยายอุ่นนะยายอุ่นเป็นไร ไหน มาแล้วบ่ ยายอุ่นเป็นอะไรถึงกับ เมื่อคืนถึงกับได้พยุง โอ้ไปถามยายอุ่นเร็ว ยายอุ่นเป็นอะไร โอ้ต้องไปหาหมอด่วนแล้วยาย
เรา ยัง
ถ้าเอาไปไม่ได้ละร้อยละกันนะ
ดูว่านึ่งห่มเรา
โอ้เนาะ
เราย้อยลงขนมเรา นั้นเราเอาไม่ได้คัดดอก
ลูกเข้าดีละเฮ้ย
คัดเชื่อไม่ได้คัด
ไม่ว่าอันนั้นก็จะ
ละ
แล้วยังไม่ได้เลยบ่ยาย
ดอก
เราเอามีเฮชม
เออ
เราไอ้ตลาดไปคืนนี้กะ
ไปก็ยังละเนี่ย
โอ้ยเนาะเฮ้ย
โอ้ยอันว่านี่พันเท้าไปอัน
อืม
อาบน้ำมันแห้งเจ๊อีเช็ดกับกันแล้วปุ่มเดียวเลย อันไม่เห็นเกิบกันบ่แม่พี่
เห็นค่อยถือมือ
นี่นะนี่
บอก
เดี๋ยวนี้มันน่ะมาเลยดิ
และนี่เข้าอยู่แล้วมัน แข็งอันหมานี่
บ่ยาย
ไปแล้วว่า ไปหาผู้ดูประเด็นมาบันหุ่มนี่ บักบาดเพิ่ไป
เมียจงพ่อชมไปบ่
ฮะมีส้มก็ได้ดอกบันขานออก
เรามีเฮชม
บ่ยายโอ้ย
เราเรียกอันนั้นมากระถางมา
ขานมา ขานนะ
ไอ้นั่นบ่ยาย โอ้ย เฮ้ยลูกชมแน่ยันล้มตื้ม
เออ เออ
มีแล้วขานเราไป
โอ้ยยาย
มาตุคอยโชม
ไม่ส้มไปเลยดอก
ตุ
ขานเข้าไป
ยานจะหลง
ลงเขาเรียกว่าขาน
โอ้ยเนาะยายเอ้ย
จ้าติด
คือเมื่อวานนี่ก็ธรรมดาอยู่เนาะ
เออธรรมดาอยู่ว่าน
เดี๋ยวเอาไป
เอาช่วงหุ่นเจตุนเอ้ย
อาตุเฮา
มึง
เล่าไข่ได้เฮ้ยแม่พี่เอ้ย
ใครแล้ว
เล่าไข่ได้นี่
ไหวไหมไหวไหม
เล่าไข่ได้
มึง กัดเอา
มาพี่
บนที่เขาเสียก่อน
เอาแม่พี่
เอาบนที่เขาเสียก่อน
มันจะค่อยช่วงหุ่นนะยาย
เออเออ
ช่วงนะคะ
โอ้เอาชม
เออเราจนชิน
เออเราไข่อันนี้เออคอย
จักเหลว
แฮมแท้
บอก
แฮมแท้ยายนั่น
เอามาทำไม
อุ๊ย ขนาดเรา
มากับน้ำต่ำอยู่
เออ
น้ำต่ำเลยเห็นบ่
เรา เราเป็นบ่ยายนี่
มันหุ่นผู้เดียวนะมันละ
เออยาย
ตกแล้วมันละล้มนะ
มีอัน เห็นน้ำต่ำก็
เยอะเยอะ
มันได้อัน แจ้ขาเขาอันมาทุบดีอะไร
เออเราทุบไม่ได้
อัน
เมื่อยบ่มายาย
เอออยู่เห็นกันนะ
เมื่อยบ่ เบิ่งเจ้าหันเจอหรือคือชื่อละเมื่อย
อืม
เมื่อทลาเห็นไปนะ
เมย เออเห็นเราไปนะเมย ได้ มาได้ไหมพี่
เอายกหุ่นนะยายยายหุ่นผู้เดียว
เอา เออย่างหุ่นผู้เดียวนะ
โอ้
เออเออเออเอานี่เฮานี่ยกเราหุ่นเออเออ
โหกระเปิดเด็
เออ คอยจะได้เฮา เออเหยียบอันนั้นล่ะเฮาเท้า
เออเฮาเท้าเลยมันก็
มีหัวเจ้ากับผู้อื่นดิ
เนาะ
ลูกคนเฮาเบอร์ละคือเดียว
มันมีคือเดียวโลกอ่ะ
นั่นล่ะ กันแล้วว่าเขาบักตุนไปหาก็ดูประเด็นก็ ไม้อันนี้มาห่ม ไม้หนัก เฮ้
เราไปเจอมาเมื่อเราเช่น
เออเราเส้น
มันมวยจะได้เห็นกันไป
เมยอันน่ะเราเส้น
เมื่อจนว่า เห็นเขาหยางไปก็มือเห็นละ
เราเบอร์ห้าบาท
จะไม่หนาวไปจะยายมันเช่นยัง
หนาวเนาะ
นี่สิ เพื่อเห็นยาวเราดิ เอาแค่นู่นน่ะมาจุก
หนาวเลย
แต่ปลาอาบน้ำบ้านให้เด็ก
เพื่อเห็นยาวเรา
อีเพชรมาเอากันเห็ดลบตุ่มลงลบตุ่มลง จนว่าขานออกมาจากห้องน้ำเลย
นี่นะ
หลุดอีหลุดลงมาเอ้ย
อุ้มอยู่ให้เนี่ย
ตูมอยู่บ่แพ้
เฮ้อ
มีตูม
จางเตะ
เชื่อเห็น
เออเรา
กัน
ยากก็เราบ่บาง
เออ จางเป็นก็โดกันวะ
เอามาให้เราลูก
เป็นเมื่อกันปลาอาบน้ำแรงว่านี่ล่ะ
เอาตัวเต็ตัว
เออบาทนะ
ตะกี้
เออตูมให้นั่นล่ะ
ตะกี้เขาไม่ได้ปิด
เสื้อดำแล้วก็เอาขึ้นไปไว้
นี่นั่นล่ะ ลุงเจ้าก็เป็นแต่เจ้าละเมอ ว่าฟังลุงเจ้าก็เป็นแต่เจ้าละเมอ
มือจะได้เห็นเขาไปเห็นเขามาน่ะ
เมย เมยเราน่ะ เรา
เอ้ยนั่งอยู่กูทีจะมีมือเนาะ
เห็นน้ำทุกทีนะมีมือเห็นเขาไปแล้ว
เออ
มือจะได้แล้วกันวะ
เราเมย
เป็นมือคนหรือกันวะ
ว่าว่าลูก
เฮ้ยคนหรือวะ
โอ้บ่อยบอกว่าหนังมิ่นแท้ยันจะตก
เออยับลงปะยับเฮาว่ามันว่า
เออ ก็มีจุกดอก
เออ
เออยันมียันเจ้า
เออ
อันลงแล้วหันวับมาแล้ว
เออจะหงาย
ต้มน้ำหอม
ต้มน้ำหอนมันต้มน้ำหอน
กินน้ำอัน
เสียทูจิกนี่บ่
กินน้ำอัน ฮะตรงเจืองแล้วเนาะอันนี้ก็ดีโทษละ
จืด
ใบตรงนี้ ใบตรงนี้ แต่เราเทอันนี้ ป่านะกัน เจ็บหัวเข่ากันก็คือนี้เหรออันนี้เพิ่นไม่ได้เจ็บได้เพิ่นหลุดได้หัวเข่านะเวลาที่ผัด
ไม่ได้คัดนะยายเนาะ
เฮ้อ
คัดนะไม่ได้คัดเนาะ
ไม่ได้คัดได้คนหลุดได้
เป็นรอยเนาะ
เออเราหย่อย
และหัวเข่ามาเนี่ยนะมันหลันกลูกกลากกลูกกลากเอาละได้ ลอยละ
เออเราหลอยนี่ครับที่มันครับเราหลอย
ลอยทุกอันหัวเข่าอันนี้ละสองอัน นมแข็งนมหักนมกระตุกกระตุกเธอไม่ได้เป็นเธอ นมเห็นนี่นะ โคเป็นหัวเข่า สามเจ็ดเนี่ย
เออ
ไปหม้อไปแล้ว พอบ้านมหาประตุนแล้วก็ใต้เห็นเอิญสุดเลยดิ กันว่ามหาตายเพราะมันมาอยู่น้ำกันกันว่า
ก็พอละอันนั้นแหละเนาะ นี่ก็พอละไข่หึ่นนะ
เออ เห็นเลยสั่ง
ต้องหาหมอ
เวลาบางบาทก็บอกก็หาหมอที่ใช่เลย เออไปก็
ไปหาหมอโรงพยาบาลนะเขาตรวจเบิ่ง
หนกเฮ้ย
ไปหาแต่หมอจิตไทยจิตไทยก็ยังบ่มากก็คือเก่า
เออ ใครให้สักน้อย
เออ
เพราะว่าไปนอกหัวที่ใช่หัน หัวเส้นหัวเอ็นเถอะ
เออหมอเช่นหมออื่นอยู่หาหมอพื้นมัน แล้วว่าฉีดมากก็แล้วว่า คือเก่ากันว่าคือเก่าว่าไข่หน่อยนึงแหละ
นั่นน่ะ มันเปะกันเฮาอยู่ได้อันนี้มันเส้นโดยได้ เออ ไปบ้านนี้กันแล้วบอกเออมันเส้นโดยได้นุ่มมันนี่นะ
อืม
เออแข็งหานะเส้นได้
เอ้ยลากก็ได้เอ็ดเคาะบักบักมันก็เออจักแรกก็ฉีดยาสิแล้วแล้ว
นั่นละ โอ้แล้วก็คือดี นี่นะสาม
โอ้ยจะมีห้าวแล้วจะไปหาหมอโรงพยาบาล หาหมอโรงพยาบาลแล้วเขาตูดคัก
เออ
เห็นมาเราเมาทำไม
<laughs> อะไร
สีดำ
ไก่ชีดำ มินเป็นอะไรนะมินน้อยเป็นอะไรนะ
เออเอามาล้างที่นี่ก็ได้
ฮะ
ล้างที่เหือน
มินน้อยไม่อบาย โอ้จะได้ฉีดไหมยาวันนี้อ่ะ
ล้างมาล้าง
หืม
มันสูง
<laughs> โอ้โห มารอฉีดวัคซีนตั้ง นานนะเวลาจะฉีดแล้วก็ไม่สบายช่างงั้นจะได้ฉีดไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องถามคุณหมอก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ย
บ๊ายบาย
แข็ง
บายพี่ก็ลูก <laughs>